เนื่องด้วยมีบุคคลจำนวนหนึ่งได้บุกรุกเข้ายึดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการกระจายเสียงจากภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปลุกปั่นให้ผู้ร่วมชุมนุมในมหาวิทยาลัยไม่ให้เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ทำให้ประชาชนซึ่งมาเฝ้าดูเหตุการณ์รอบๆมหาวิทยาลัยบังเกิดความเครียดแค้นและได้พยายามปีนรั้วเข้าไปในมหาวิทยาลัยเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาเศษของวันที่ 6 ตุลาคม แต่ได้ถูกยิงสกัดด้วยอาวุธร้ายแรงทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ อธิบดีกรมตำรวจจึงได้สั่งเพิ่มกำลังตำรวจรอบๆบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจาย
มันก็เกิดการปราบเนื่องจากเกิดมีการ ปลุกผีคอมมิวนิสต์มีการสังหาร นักศึกษาประชาชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และที่สนามหลวงเนี่ยก็เป็นเรื่อง เลวร้ายเป็นเรื่องโหดร้ายทารุณเป็น บาดแผลที่ ต่อเนื่องมาอีกยาวนาน ตอน 14 ตุลาผมเป็นนักศึกษาปี 1 ตอน 6 ตุลาผมเป็นนักศึกษาปี 4 เป็นนายกตอนนั้นเขาเรียกนายกสโมสร นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 14 ตุลาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ จอมพลถนอมจอมพลประภาสพันเอกณรงค์ผู้นำในขณะนั้น ต้อง ลงจากอำนาจแล้วก็ออกนอกประเทศไป แล้วก็ทำให้เกิด การ ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ ก็ค่อนข้างเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยมากฉบับหนึ่ง นักศึกษาประชาชนกรรมกรชาวนาประชาชนต่างๆเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น ก็ ทำให้เกิดชัยชนะในแง่นี้ความสำเร็จในแง่นี้แต่จะบอกว่าเป็นชัยชนะของนักศึกษาประชาชน อย่างเดียว ก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นการ ร่วมกันหลายฝ่ายฝ่ายชนชั้นนำเขาก็ต้องการรักษาอำนาจหรือต้องการมีอำนาจความไม่พอใจความกลัวต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษาประชาชน ก็มีสังคมในขณะนั้นประเทศในขณะนั้นก็ เจอกับ อยู่ในยุคสงครามเย็นเกิดทฤษฎีโดมิโนความกลัวว่า ประเทศไทยจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสังคมนิยมไปเป็นคอมมิวนิสต์อะไรนั้นหรือจะถูก ประเทศอื่นมายึด
ได้มีกลุ่มบุคคล ซึ่งประกอบด้วยนิสิตนักศึกษาบางกลุ่มได้กระทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันเป็นการเหยียบย่ำจิตใจของคนไทยทั้งชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของคอมมิวนิสต์ที่จะเข้ายึดครองประเทศไทยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินจึงมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจการปกครองเพื่อให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยฉีกขาดและฉับพลัน
เกิดการปราบเนื่องจากเกิดมีการ ปลุกผีคอมมิวนิสต์มีการสร้างหลักเหตุผล ว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ เตรียมการความคิดเหล่านี้ไว้ก่อนแล้ว แล้วก็เกิดการใส่ร้าย ว่าการชุมนุมในครั้งนั้น นักศึกษามีการแสดงละครที่เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งก็เป็นการใส่ร้ายทั้งนั้นแต่ว่าการปลุกระดมโดยใช้สื่อของรัฐจำนวนมากวิทยุเป็นร้อยๆสถานีอะไรโจมตีสร้างความเกลียดชังแล้วก็ใช้องค์มวลชนจัดตั้งของรัฐ และสุดท้ายก็ใช้ กำลัง ตำรวจ ไม่แน่ใจมีทหารด้วยเข้าปราบ นักศึกษาในที่ชุมนุม ที่ธรรมศาสตร์ ในคืนวันนั้นก็เกิดการรัฐประหาร ก็เป็นการรัฐประหาร ยึดอำนาจแล้วก็ นำประเทศไปสู่การปกครองแบบเผด็จการ อีกครั้งหนึ่ง นักศึกษาที่เข้าป่าไปจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะความ จำเป็น อาจจะเป็นเรื่อง ความคิดอุดมการณ์ อยู่ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง นักศึกษาประชาชนจำนวนมาก ต้อง หลบหนี การ ไล่ล่า เข้าป่าไป ร่วมกับการต่อสู้ ด้วยกำลังอาวุธมันก็ทำให้เกิดเป็น ความขัดแย้งที่รุนแรง เกิดการเสียชีวิตบาดเจ็บเสียชีวิตยิ่งมากขึ้นไปอีกแล้วมันเป็นความขัดแย้งที่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งความขัดแย้งนี้ก็อยู่อีกหลายปีกว่าจะแก้ได้คลี่คลายได้ก็เสียหายไปมากแล้วก็ทำให้เกิด บาดแผล ต่อสังคม เป็น บาดแผลที่ ต่อเนื่องมาอีกยาวนาน
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี
เขาก็พิสูจน์ว่าสังคมนิยมมันไม่สอดคล้องกับพัฒนาการของโลกถ้าในความเห็นผมนะถ้ายังรู้สึกผูกพันกับเหตุการณ์เดือนตุลาการต่อสู้ เดือนตุลาตั้งแต่ 14 ตุลาถึง 6 ตุลาที่แน่ๆคือยอมรับระบอบเผด็จการไม่ได้ยอมรับการรัฐประหารไม่ได้ ยอมรับการปกครองที่ไม่มีรัฐธรรมนูญหรือมีรัฐธรรมนูญแต่ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ยอมรับการใช้กำลังความรุนแรงต่อประชาชน การปราบการฆ่าการใช้กฎหมาย อย่างไม่เป็นธรรมกับประชาชน ไม่ได้อันนี้ยังคงเป็น สาระสำคัญ ของการต่อสู้เดือนตุลา ซึ่งมันก็อย่างที่บอกอะ สังคมนิยมมันล่มสลายไปตั้งแต่30 ปีแล้ว30 กว่าปีแล้ว
จาตุรนต์ ฉายแสงในวันนี้กับในเมื่อ 47 ปีที่แล้วอะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับตอนนี้
<laughs> เหมือนเดิมไหมมัน เวลาผ่านไปผ่านเหตุการณ์ผ่านประสบการณ์มันก็จะต้องเปลี่ยนไป แต่ว่าที่ผมยัง เป็นของผมอยู่เหมือนเดิมก็คือว่า ผมคัดค้านไม่เห็นด้วยการรัฐประหาร ทุกครั้ง มาตลอด และถือว่าการรัฐประหาร ทุกครั้งมีแต่จะทำให้ประเทศเลวร้ายกว่าเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมือง ไม่มีความชอบธรรมที่จะทำรัฐประหาร
ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายั่งยืน ที่นี่และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยืนให้มวลชน ดอกไม้